วันนี้เป็นบรรยากาศสบายๆนะครับท่านผอครับไม่
ไม่สบายเท่าไหร่
นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเริ่มคำถามแรกจากทางท่านผอเลยนะครับว่าจุดเริ่มต้นในการมองเห็นโอกาสการต่อยอดการท่องเที่ยวของ Army Land ให้ประชาชนในวงกว้างได้รับรู้เนี่ย เป็นยังไงบ้างครับ
ต่อยอด คือเดี๋ยวเรื่องของทหารเนี่ย คิดก่อน คือต้องยอมรับว่าทหารเนี่ยเราไม่มีหน้าที่ เกี่ยวกับการท่องเที่ยวโดยตรงนะครับแต่เรามีเป็นหน้าที่เสริมในสิ่งที่เรามีอยู่แล้วในกองทัพอย่างเช่นแหล่งประวัติศาสตร์ เป็นค่ายทหารต่างๆเนี่ยเราก็ นำสิ่งที่มีอยู่แล้วเนี่ยนำมาเสนอนำมาต้อนรับนำมาบริการประชาชน เชื้อเชิญเข้ามาท่องเที่ยวทหารเพื่อที่ว่าจะได้มี แสดงภาพพจน์แสดง ความสุขที่ดีต่อประชาชน ที่มีต่อทหาร
ดังนั้นตอนนี้เท่ากับว่า ตัว Army Land เนี่ยจะเป็นครั้งแรกหรือเปล่าครับที่ทำให้ประชาชนได้เข้ามาเที่ยวในท่องเที่ยวทหาร
ความจริงแหล่งท่องเที่ยวทหารเนี่ยเรามีมานานมากแล้วแต่บางคนอาจจะไม่ทราบบางคนคิดว่า บางคนรู้ไหมครับว่าบางปู สวนเนี่ยทหารดูแลเรามีมานานตั้งแต่ตอนก่อนโควิดอีกแล้วพอมี การโควิดไปเนี่ยทุกคนอาจจะ ซาซาไปก็เริ่มเดินหายไปพอมีโครงการ UnseenArmyland ขึ้นมาเนี่ยเราคิดว่าเอาแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นจุดเด่นเริ่มมาทั้ง10อย่างแล้วกัน10สาขาที่ว่าเนี่ยลงมาเป็นจุดแรกเริ่ม ที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า kick off ในการนำเสนอแหล่งท่องเที่ยวของทหารเพื่อเชื้อเชิญกำลังพลที่อยู่ครับเพื่อเชื้อเชิญ ประชาชนเข้ามาเที่ยวในแหล่งท่องเที่ยวของทหารดีกว่า ครับผม
ก็เรียกว่า10วิชาเมื่อกี้ที่ดูจาก VTR ไปก็ดูน่าสนใจมากๆนะครับขออนุญาตถามทางคุณวิษณุนะครับว่า ตัวโครงการ UnseenArmyland เนี่ยมีความน่าสนใจยังไงครับทำไมถึงมีแนวคิดในการสนับสนุนในโครงการนี้ครับ
ครับก็ ก่อนอื่นต้องขอเรียนก่อนว่าใน ส่วนของททท.เองในหน่วยงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยททท.เราซึ่ง เรามีภารกิจหลักโดยตรงอยู่แล้วในเรื่องของการ ส่งเสริมการท่องเที่ยวผ่านช่องทางการทำตลาดและก็การประชาสัมพันธ์นะครับในช่องทางต่างๆที่สามารถที่จะช่วยกระตุ้นและส่งเสริมการท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นกิจกรรมการท่องเที่ยวในสถานที่ที่เป็นพื้นที่ของทหารเนี่ย ถ้าพูดถึงจริงๆก็เป็นพื้นที่ที่บุคคลทั่วไปคงจะไม่รู้มาก่อนก็จะเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างที่จะ ดูน่ากลัวหรือดูเป็นพื้นที่ปิดนะครับซึ่งบุคคลทั่วไปอาจจะมีโอกาสเข้าถึงยากเพราะฉะนั้นโอกาสดีๆที่จะได้เข้ามาเห็นนะครับโอกาสที่จะได้เข้ามาสัมผัส สถานที่ไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศหรือ ว่า กิจกรรมที่ทางทหารมีอยู่แล้วนะครับ เราก็ถือว่าอันนี้เป็นอีกหนึ่ง unseen ที่สามารถที่จะนำมาต่อยอดหรือเป็นช่องทางโอกาสในการที่เราจะทำการท่องเที่ยว ในช่องทางการตลาดที่ผ่านกิจกรรมลักษณะนี้
เสียงเบาจัง
นะครับอันนี้ก็เป็น เหตุผลที่เรามองดูว่ามันก็เป็นอีกหนึ่ง
เสียงเบา
unseen ในการที่เราจะมีโอกาสในการทำการตลาดส่งเสริมการท่องเที่ยวให้กับนักท่องเที่ยวที่เขาสนใจ ซึ่งหลายๆคนอาจจะเคย มีประสบการณ์เข้าไปแล้ว กับอีกหลาย ๆ ท่านที่ยังไม่มีโอกาสเข้าไปเยี่ยมชมพื้นที่ทหาร อันนี้ก็จะเป็นอีก กิจกรรมที่จะมีส่วนช่วยในการส่งเสริมการท่องเที่ยว
แล้วอย่างนั้นตัวกิจกรรม UnseenArmyland เนี่ยจะมีบทบาทในการช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยว ที่ปกติเราก็ทางททท.ประชาสัมพันธ์อยู่แล้วยังไงบ้างครับ
ก็แน่นอนครับในเรื่องของการท่องเที่ยวถ้าหากมันเกิดผลในเรื่องการเดินทางเมื่อมีนักท่องเที่ยวเข้าไปแล้วนะครับ สิ่งที่ตามมานั่นคือโอกาสอีกเช่นกัน โอกาสที่จะส่งผลให้กับ ผู้ประกอบการหรือห่วงโซ่ในเรื่องของ ธุรกิจท่องเที่ยวเกิด การเดิน ขับเคลื่อนนะครับนั่นก็คือไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการในด้านต่างๆ ที่พักก็ดีร้านอาหารก็ดีนะครับ ของที่ระลึกหรือแม้กระทั่ง ของที่ระลึกของชุมชนไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือสินค้าผลิตภัณฑ์ของชุมชนในพื้นที่นะครับ ซึ่งเราอาจจะยังไม่ได้เคยเข้าไป พบหรือได้เห็นเราก็จะมีส่วนช่วยในการสนับสนุนห่วงโซ่ของวงจรของธุรกิจท่องเที่ยวทั้งหมดให้เกิดการกระตุ้นให้เกิดการขับเคลื่อนนะครับ ในการที่จะช่วยส่งเสริมรายได้นะครับ แล้วก็การกระจายรายได้ด้วยอีกทางให้กับประเทศไทยครับผม
ดีมากๆเลยนะครับขออนุญาตมาทาง TCEB นะครับ ขออนุญาตถามทางคุณจิรุตบ้างนะครับว่าในมุมมองของหน่วยงานที่ทำหน้าที่ในการจัดกิจกรรมการประชุมหรือ Incentive เนี่ยทาง TCEB มีความเห็นอย่างไรกับสถานที่ของ Army Land บ้างครับ
ทาง TCEB เราร่วมกับทางกองทัพบกมาหลายปีแล้วนะก็น่าจะเป็น10 ปีตอนที่เราเริ่มทำ กลุ่มตลาดที่เรียกว่ากลุ่ม Domestic MICE ก็คือกลุ่มที่จัดงานจัดประชุมในประเทศ ซึ่ง มีเยอะมากนะครับแล้วเป็นการเดินทางโดยหมู่คณะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์บริษัทที่อยู่ในนิคมอุตสาหกรรมต่างๆซึ่งทางกองทัพบกทราบดีนะครับในการที่เราเคยทำ ขอเข้าไปนะครับแล้วก็พอตอนหลังพอมี Army Land เนี่ยก็สะดวกขึ้นเพราะว่าทางกองทัพบกก็ทาง ท่องเที่ยวของทบก็เปิดในสถานที่มากขึ้นเพราะว่ากลุ่มเหล่านี้เป็นกลุ่มที่ต้องการหากิจกรรมพิเศษ ต้องการหากิจกรรมที่ทำให้มีความรู้สึกทำงานร่วมกันอย่างเช่นเวลาออกไปประชุมต่างจังหวัดเนี่ย บริษัทที่เขาทำเรื่อง incentive ก็จะต้องมีการจัดประชุมแต่ที่เหลือเนี่ยก็จะต้องไปทำพวก team building นะครับ team building เนี่ยถ้าไม่มีสถานที่จัดเนี่ยยากมากโดยเฉพาะอย่างที่เพชรบุรีเนี่ยนะครับ สะดวกมากเลยเพราะว่าถือเป็นแหล่งที่เรียกว่ากลุ่มในการจัดการประชุมในประเทศ ก็สามารถไปที่แก่งกระจานได้ ที่ผ่านมาเราก็ไปนครนายกก็บ่อยนะครับเพราะว่ามีฐานเยอะ แล้วพอมีเรียกว่า Army Land 10 ฐานเนี่ยหรือ10กิจกรรมพิเศษเนี่ยที่เรามีเนี่ยเป็นการส่งเสริมให้คนเนี่ยอยากไปมากขึ้น เพราะว่าคนต้องการทุกคนไปเดี๋ยวนี้ไม่ได้ต้องการท่องเที่ยวต้องการหนึ่งความรู้สองต้องการประสบการณ์ที่จดจำ ซึ่งสถานที่เหล่านี้จะทำให้เกิดทั้งความการทำงานร่วมกันนะครับ เป็นสถานที่ที่เหมาะสมในการที่จะทำให้การทำงานเดินหน้า เพราะฉะนั้นเราก็ยินดีอย่างยิ่งนะครับ ที่กองทัพบกได้ทำในส่วนนี้แล้วก็จะเป็น เรียกว่าเป็นสิ่งที่เป้าหมายที่ทางตลาดในประเทศของ TCEB จะเดินหน้านะครับ แล้วก็จะส่งเสริมครับ
ขอบคุณครับ เมื่อสักครู่ใน VTR เราจะเห็นว่ามันจะมีการจัดงานปั่นติดปีก Bike